โอเค ผมก็อยู่จังหวัดพะเยานะครับตำบลท่าวังทองนะครับ เดี๋ยวจะไปวัดป่าสักคำอรัญวาสีนะครับ ก็ไปดูเงาพระธาตุกลับหัวนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ จากตรงนี้ไป 300 เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
พะเยานี่ก็วัดเยอะมากเลยนะครับ มาถึงบริเวณวัดเนี่ยก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ มีนักท่องเที่ยวมาดูเงาพระธาตุกลับหัวด้วยนะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เป็นวัดป่าที่ดูเรียบง่ายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโบสถ์กันก่อนนะครับ
พระพุทธคำหอมนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปแบบล้านนานะครับ เป็นสัตว์ในเทพนิยาย ตัวนี้จะเห็น ที่ภาคเหนือหมดเลยนะครับ เหมือนปลานะครับ ธาตุนะครับ ไปดูเงาพระธาตุกลับหัวกันนะครับ ครับ ก็เข้ามานะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ช่วงนี้มองไปเนี่ยก็จะเห็นพระธาตุ อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับกลับหัวก็เห็นชัดเจนนะครับ โอเค ถ้าเปิดไฟก็จะไม่เห็นนะครับ ก็เป็นสิ่ง ที่มหัศจรรย์เหมือนกันนะครับ การหักเหของแสงนะครับ เข้ามานะครับ ก็จะสะท้อนมาอยู่ตรงผนังฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นสีสันชัดเจนด้วยนะครับ กลับหัวนะครับ ถ้ามีโอกาสก็น่าจะมาชมนะครับ ที่วัดป่าสักคำอันนี้นะครับ ตรงนี้แต่ก่อนคืออะไรครับ ช่องบังเอิญ ครับอ๋อเป็นความบังเอิญนะครับ ก็คือช่องนี้พอดีนะครับ ที่สะท้อน ก็จะเห็นภาพพระธาตุอันนี้นะครับ พระธาตุวัดป่าสักคำนะครับ ก็สวยงามนะผมว่า โบสถ์ก็สวยอยู่เหมือนกัน วัดนี้ก็พันกว่าปีได้นะครับโอเคครับ รู้สึกประทับใจนะครับกับการมาวัดพระธาตุสักคำนะครับ แล้วก็เห็นพระธาตุกลับหัวอันนี้นะครับ แล้วก็เจอกับพระครูด้วยนะครับ แล้วก็ไหว้ในโบสถ์รวมถึงที่ต่างๆในวัด พระธาตุสักคำอันนี้นะครับ